สร้างโมเดลแล้วนี่ น่าจะทำเป็นฐานพระพุทธรูป เอา พระพุทธรูปวางตรงนี้ หลวงพ่อโตนะครับลายไม้สวยนะนี่ เป็นลายธรรมชาติ อันนี้ก็ต้นประดู่นะครับ กิ่งประดู่ ที่เขาแห้งตายแล้ว สวยนะนี่เป็นตะเป็น เขาเรียกอะไร แกนไม้ประดู่นะเนี่ย ชนิดเล็ก ทำเป็นบอนไซได้เลยเนี่ยแต่มันตายแล้วผมเลยมาทำแบบนี้ อันนี้ก็เป็นรากมัน ถ้าจะให้ดีต้องใส่น็อตใส่สกรูนี่ผมทดลองดูก่อน ทดลองทำดูโมเดล แบบพระพุทธรูปนะครับ อันนี้สวย อันนี้จะห้อยอะไรก็ได้ หรือจะหาเป็นแบบไฟมาใส่ตรงนี้ก็ได้ นะ ก็ทดลองดำดูก่อน นี่ลองกาวดูก่อนครับทดลองกาว ถ้าหากมันได้แล้ว ผมก็จะ เปลี่ยนจากกาวเป็นสกรูนะครับ อันนี้จะเป็น ไม้เหมือนกัน เป็นตาไม้ จะเอามาใส่ตรงนี้แหละ ใส่แล้วสวยด้วยนะ คนว่าไง เหมือนช้างนะ มันเป็นธรรมชาติผมจะมาติดตรงนี้ ดูสวยๆ แป๊บ ติดไปก่อนครับคุณ พอให้มันแบบหมาดๆค่อยว่ากัน นี่ทดลอง แบบว่า ลองติดดูก่อน ถ้ามันสวยก็จะเป็นสกรู น็อต ธรรมชาติ เอามาปะติดปะต่อทำเป็นโมเดลขึ้น เป็นกาวร้อน นี่ครับ ติดแบบนี้ นั่นแหละ เป็นตาไม้เหมือนงวงช้าง ถ้ามีเลยเล็กถ้าไม่สวยก็เอาออกหรือว่า ผมมองตรงนี้แหละ ในสายตาผมมองนี่เหมือนหัวช้าง แต่ตรงนี้เขาก็สวยของเขาก็ปล่อยมันไป ถ้าเราจะเอาตรงนี้ออก ตรงนี้ออกก็ได้ แต่ว่าเราจะปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลย ตรงฐานนี่เราจะใส่ขามันด้วย ใส่ขาตรงนี้ ตรงนี้ ใส่ขา เพราะว่า ข้างล่างนี่มันจะ ผมทำเกินไป มันโผล่ เนี่ยจะเอาพระพุทธรูปวางตรงนี้นะ พุทธจารย์โตอยู่ตรงนั้น ไม่อยาก จะปัดให้มัน อันนี้นะ ผม เก็บสะสมลายไม้ไว้แบบนี้ มันจะสวยกว่า เป็นธรรมชาติกว่า นี่มันตาไม้ ยังมีไอเดียอยู่ว่าจะ หา ทำเป็นใบ ใบเขาใส่ ผมคิดออกแล้วล่ะ ว่าจะทำไง ทำเป็นใบไม้ ผมคิดว่าน่าจะเอาผิวไม้ ผิวไม้แบบนี้แหละ เอามาถาก ทำบางแล้วก็ตัด ทำเป็นใบไม้ เลียนแบบใบไม้ เราก็ต้องมองดูใบไม้ชนิดไหน ผมเล็งเห็น ไทรเกาหลีนี่แหละ ใบจะเป็นแม่แบบเขา นี่ไทรเกาหลีตัวนี้ จะเอาเป็นแม่แบบใบไม้ สวยเลย รอติดตามดูนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อย อันนี้แค่ประกอบ เข้ากันเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็น่าจะเอามา ตัด แต่งนิดหน่อย ติดตรงนี้หรือเปล่า อาจจะติด ถ้าติดตรงนี้มันจะติดพระพุทธรูปหรือเปล่า ติดตรงนี้หรือไง เพราะว่าเราจะมองไปแบบนี้ ยังไงก็ได้ครับ เดี๋ยวผมก็หาวิธีดูก่อน ตามจินตนาการของเรา นี่ ก็จะเป็นเห็ด เห็ดเราก็จะมาติดตรงนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แหละ รอดูกันครับ รอดูกัน เสร็จแล้ว ยังไม่ 100% แค่ทดลองดูเฉยๆ อันนี้ก็สวยนะเนี่ย ไม้ชนิดนี้ เป็นเถา เทือกเขา แบบ มาแต่งใส่สวยๆ นี่เป็นประดู่ ต้นเลย ยังไม่มีใบ ใส่เห็ด <laughs> อันนี้เป็น จิ้งจกมันตายพราย ผมก็เลยมาติดนี่ ไม้ลักษณะไม้ ถ้าเป็นสีมันจะสวย นี่มันเป็นสี ไม้ เป็นสีเทา สีเนี่ยมองไม่ค่อยสวย ครับ ตาไม้แต่งได้แค่นี้ก่อน มืดแล้ว พอก่อน เดี๋ยวนึกไอเดียได้ค่อยมาแต่งใหม่ อย่างขายังไม่ได้แต่งเลย ลองไว้ก่อน องค์พระใส่ก็สวย